กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ลูกไผ่เอ๋ยได้ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านผมแล้ว เธอจะทำอะไร จะนึ่งข้าว ไปเลย <laughs>
คือบ้านเนาะพี่น้องคือเรือนข้อย
คือบ่คือเบิดเนาะ มันมืดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะ คือมาหยัง โอ้ยพ่อตื่นอยู่ดอกตีสามพี่น้องนอนตั้งแต่สองทุ่มพู้น เมื่อคืนนี่เคอร์ฟิวหาฟาดอิหยังบ้านเขาขี่รถอยู่สองคน อืม ทำไมไถนั่นเลยเหรอ ทำไมไฟใส่ฟืนอย่างนั้นน่ะ
เอ้าเป็นจั่งใดซะ
น้าไม่ออยไหม
บ่
คือใส่ฟืนโดนใหญ่เถอะล่ะ ใส่โดนใหญ่เถอะล่ะเอ้ย
เจ้าของอย่าเว้าติเขาสิดัง
เบิ่ง
พ่อเอากระดาษจูดบ่
บ่แล้วเนาะ
อันนี้สูบ
อันอยู่กระป๋องน้อยมีบ่เสียแม่อ้อยมันน่ะเบิ่งดูหั่นน่ะ
ขี้โก้ขี้โก้ รู้จักขี้โก้ไหม
นี่อ่า
เอาบ่อยากก็อยากมันตัว
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
คือจั่งซี้บ่
นั่นนะเนี่ยเอาไฟอยู่กระป๋องนั่นน่ะ
นี่บ่
นี่เด้
มันเบิด
มันเบิดแล้วพ่อขี้โก้อะ อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
นี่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 อันนี้บักอันนี้
เออ
นี่มันเอาบักอันเอาไว้เนี่ยบักอันจามว่ะ
หมากอิหยัง
หมากหยังนี่
ปาล์ม
หมากปาล์มอ๋อหมากปาล์ม
ที่เป็นน้ำมันแบบจุ
เฮ้ยเขาเคยเห็น มันเป็นหมากไม้ไว้เหรอคะ
ใส่ปาล์มติดไฟนะ ถ้าหมากปาล์มที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำมันหั้นเด
อื้ มปาล์มน้ำมัน
อ๋อ
เออ กาบมันน่ะ
เขาบ่ใส่ดอก
กาบมันนี่บ่
เขาบ่ใส่กระบองหูผิวมันเป็นอันนี้
เออ
อีหยา เขาเพิ่งรู้เลยนี่
บ่รู้จักบ่
เฮ้ย แม่นเขานึกว่ามันเป็นแค่ต้นใช่ปะ
หมากปาล์มที่มันแบบอิหยังวะ ที่มันเป็นไอ้ ที่เขาขุดขึ้นมานั่นนะ
โอ้ยมันเป็นหน่วยเป็นปุ่ม
เออเขาเห็นอยู่
เขาไปขายให้
เป็นต้นใหญ่ๆน่ะเป็นต้นคือต้นขาวน่ะ
อืม อืมพ่อผมครับ เฮ็ดหยังกินนี่พ่อ ตอนเช้าพ่อเฮ็ดอิหยัง
เอาไม้ไปอ้อยมันต้องอย่าไปไผ่แม่เอาไผ่มาดัง เพราะว่าจะมาไผ่มาดังไฟมันควันมันออก มันเอาไฟพอเขาขั้นไปให้
อืม
อ่าบอกเป็นไม้ไผ่มาใส่แม่มัน
มันติดง่ายเดะ
ง่ายแล้วมันก็จะเข้าไป
แล้วก็ควันขึ้นไป
บ่ได้ดังไฟเฮิงเติบ
ดังยังโดนแท้ กดดันบ่ เหรอ <laughs> มื้อแรกจั่งซี้แหละ
ที่จริงเราต้องเอาข้าวข้างข้าวเนาะ
เออ เอา เอาหม้อนึ่งข้าวค้างเลย
เอาไปข้างก่อนบ่
เออ เอามาค้างเลย สร้างไฟมันติดนั่นก็ล้างข้าวแล้วพอดี
คือบ่เคยนึ่งข้าวเหนียว
เจ้าปานบ่เคยเดะ เดี๋ยวข้าวในห้อง ข้าวที่เราแช่ไว้พู้น หวดได้บ่หวด เออ หวดหั้นล่ะ เฮ็ดหยังก็ยังบ่ถูกก็ธรรมดาแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผมไปบ้านเพิ่นจักจั่งใดล่ะ <laughs> ยังสิกึ่งคักแหล้ว
เห็นอยู่บ่
มืด มืดเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ตีห้า จะตื่นมาหยังตีสาม
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับบ่ เย็นปานนี้ โอ้ ฟ้าแจ้งเดะเมื่อคืนนี่ฮะ อีเกิ้งแจ้งขนาดเลย
เดือนนี้บ่
เออ เดือนแจ้งแจ้ง ตามจริงเพิ่นบ่ให้เทจั่งซั้นเดะ
บ่เขาให้เฮ็ดจั่งใด
เพิ่นให้ยุบเอา ตักเอา เพราะว่าขี้ฝุ่นมัน ติดอยู่นำน้ำหั้นเดะ
บ่
อืม
อ๋อ นี่นะเทไปแล้ว แล้วก็หวดเลยเนาะบัดนี้เนาะ ไป
ตลาดนัดเสียหายแม่มัน
เรียบร้อยอ่ะไปข้างบาดนี้
เดี๋ยวมาวนตลาดนัดเขาก่อน
อิหยังพ่อ
เสียผ้า
<laughs>
เดี๋ยวต้องเลือกข้างหลังเดี๋ยวต้องตลาดนัด
เสื้อผ้าเต็มไปเลย เป็นหม้องเก็บเสื้อผ้าเลยติหม้องนี้ นั่นล่ะ เดี๋ยวถ้าข้าวสุกพี่น้องบัดนี้
ฮะ
ถ้าข้าวสุกตั่วบัดนี้ เขาสิไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน เก็บที่นอน เก็บที่นอนไปไว้ นอนทางนอก นอนหลังบ้านน้องมื้อนี้ ยังบ่ได้เมี้ยนเรือน ไปเข้าไปเก็บ
เอาเข้าไป
เอามา
ปิ้งกระเตือน
ไปเสียเข้าไป สุกแล้วสวยบาดนี้ สุกแล้วบุบุ
เมื่อตายเป็นผู้หญิงกว่า
เอาบายเบิ่งดู
อืมซุป
สุกแล้วก็สวยตั่ว
จะเป็นอะไรแบบนี้
เฮ้ยถามคือหลายเถาะ
ที่เขาบ่เคยหนึ่งหวนแบบนี้
เอ้ยกวบเบิ่งกวบ
เฮ็ดอะไรกบลงวะ
กวบลงเลยบึ้บเลย เออแยกแยกบัดนี้ข้าวเย็นออกกับข้าวร้อนออกบัดนี้
บ่ จังซี่นะวะ
แยกของห้องจะคิดหน่อยแม่ใส่บาตร
อ่าข้าวร้อนใส่ติ๊บใหญ่
จะคิดหน่อย
เออติ๊บน้อย
แม่ใส่บาตรพร้อม
ตอนนี้เขาฮ้อนใส่บาตร
เออ ข้าวร้อนแยกใส่ติ๊บน้อยนี่แน่นี่เพิ่นเอาไปใส่บาตร
อืม เขาบ่เคยหนึ่งหวดแบบนี้เด้
อยู่บ้านก็หัวแบบนี้บ่แม่นบ่
เอานะ
หัวแบบนี้ดีกว่ามันบ่ได้ซิกไง
หนึ่งบ่เป็นหวดแบบนี้
หวดก้นแหลมแหลมหั้นมันบ่ได้หวดก้นแหลมแหลมมันเพิ่นบ่ใช้กันอยู่บ้านเขาอะ แยกออกยังเดี๋ยวนี้
คนโสดใส่
เออนี่แหละ
ไอ้อันบ่อันข้าวเย็นน่ะแหม
เออเขาเย็นอยู่พื้นเขาฮ้อนอยู่พื้น เดี๋ยวใส่เขาใส่บาตรก่อน เขาใส่ของมือนี่ได้
ข้าวงามบ่
เอาว่าเขาหวานเขาเป็นน้ำเลย
เออ ใส่ติ๊บนี่ข้าวร้อน นึ่งหลายหลายมันก็เป็นข้าวเย็นน่ะ ข้าวเย็นเที่ยงมาก็แหลวแหละ มันเป็นแบบข้าวแหลวอะ แม่น ข้าวเย็นมันหลายมันบ่แซ่บนะ แม่กับพ่อพี่น้อง ใกล้แจ้งแล้ว คืนนี้เช็ดร้อนหลายตีหนึ่งพ่อเอ้ยสิไปอาบน้ำวะ มันเหนียวตัวแหม เดี๋ยวปรุงหม้อก่อนเอาฟืนออกนะ ฟืนออกก่อนนะ
เฮาฟ้าอันนี้ไว้ใส่
เด้หอยไว้เทิงหั่นเด้เด้
อ๋อใส่ไว้นี่วะ
บ่เอา
มื้อนี้เฮาสิแกงอ่อม
ออมหยัง
เฮาสิอ่อมหยัง
ออมเนื้อตั่วพ่อเลาไปซื้อเนื้ออยู่ ซื้อเนื้อพูดเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเนื้อพูด
มาอยู่นี่กักโตเด้อพี่น้องกักโตสามมื้อ เอ้ย
สิบสี่มื้อพี่น้องเอ้ย
สี่มื้อ บ่ได้ไปไส
เดี๋ยว นั่นน่ะสิไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
แง่ ขี้คร้านไป
<laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูไอ้ อ่อมเนื้อ อ่อมซี้นเนาะ ท่าเบิ่งพี่น้อง
อ่อมหมูอ่อมซี้น
อ่อมซี้น
บ่
พี่น้อง มีเอื้อยผู้เดียวอยู่บัว
พี่น้องขึ้นมากวาดเรือน
สวัสดีพี่น้องเลยนะมา
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
มืดแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยมันมืดอะ
อ่าเพิ่นมาเมียนห้องเทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย
ยังเช้าอยู่
มันเป็นเก็บของบ่ค่อยได้อยู่นอนกันเพิ่นนอนตารางอยู่
เทิงเรือนบ่ค่อยนอน พ่อแม่สินอนแต่ข้างล่าง นี่เราสิขึ้นมานอนเอง ให้พี่น้องเบิ่งเรือน คล้ายๆเรือนเราอยู่
กันละ
นี่
เมียนเขานอนหม้องนี้
นี่นอนหม้องนี้บ่
อืม
ตั้งน่ะไขออกมันจังโล่ง
ทำการเก็บกวาดห้องพี่น้อง เก็บแต่เช้ามื้อนี้เพราะว่า
ยังบ่ฮ้อน
มันบ่ร้อน
เนี่ยมันกันเฮ็ดกินแต่เฮ็ด
มาก็ไว้ใส่
รู้จักมันยังเป็นยังอะไรปากมันปากมันกล่อง
เป็นแนวของก่อนตัวเนี่ย
แนว
บานตอกบานพับ
มันก็ใส่ได้เบิดอะไรมันใส่ได้ก็ไว้แต่ใส่ได้บ่ใส่ไว้ติดถุง
เออบ่ได้เอาถิ่มดอก
ทิม แต่ห้องนี่พากันนอนทั้งพี่
อืม
เก็บออกของง่ายๆมาไว้ทางพี่
เนี่ยยามมันเฮ็ดศอกเฮ็ดสิ่งก็ใส่ได้เนี่ย
มันแนวใส่ได้เบิดเลยที่แรกว่ามันใส่ได้เบิดพอออกมามัน ซักมันก็มันก็ได้แต่ไหนมันผู้เฮ็ด
มันกวางอีเล่อยู่เจ้าสิเอาไว้อยู่ เนี่ยซุ่มเนี่ยเอาไปกลางนอนเนี่ย
เออสิเป็นหยัง
ไว้นี่ก่อน
ไว้หันหลัง
มันสิเคลียร์ให้เคลียร์ถิ่มให้เบิดเลยเด้ มันหัวมันใส่ไว้จักอย่างเนี่ย
กองไว้
กระเป๋าซึ่งเนี่ยมันเป็นของเฮ็ดเฮือนไปเบิดแล้ว
เออจากอยู่ อีหยังคือทันทีได้ผล ฮะ
หืม คนเบิ่งว่ามันเขากินกันอยู่บ่
ถ้าบ่เมียนยามนี้ยามเว้นขึ้นมามันก็ฮ้อนจังซี่ ขึ้นมาได้บ่
เฮ็ดปลั๊กสีดำให้เจ้า
กวดโลดจักเดียวจักใหญ่
เฮ็ดปลั๊กสีดำให้เจ้า
เดี๋ยวแก๊สอันนี้มันก็ อันบ่มีแต่กระปุกลูก
บ่ใส่กันแล้วรุ่นเนี่ย
ป๊าดเขาจ้างกันไปเติมร้อยหนึ่งมื้อทางใส่จะลืมหลังเห็นไหม
เนี่ยอันใดเนี่ยของไผเนี่ย
ของเซเว่น ของคุณลุงลาว สีออมใส่หยังใส่ผักซีบ่
เออใส่ผักชีเออผักชีลาวเนี่ยแล้วก็
ซีลาวนี่บ่ ผักบัว
ผักบัวแล้วก็บักเกลือก็ได้บักเกลือนั่นที่สองสาม
เอ้าลืมบ่
ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดแนวกินให้ พ่อกับแม่กินก่อนครับ ไปะ ไปไปทำกับข้าวลูกไผ่ที่ดีพูดแล้ว <laughs> ใกล้แล้วแล้ว อือ
เอาเปิดกล้องไว้ตั้งแต่หุ่นบ่ค่ะ
เออ
โทรศัพท์ห่อนนะคะเนาะ
บ่ฮ้อนดอก
ปิดโทรศัพท์
ทำกับข้าว
แต่ของเขาเห็ดแบบคมเลยนี่
เออเฮ็ดโค้งเหมือนเนาะ
เขาเห็ดเองเด้อ
เออ
อ่างน้ำ หมอครัวเขาเบื่ออยู่ใช่ปะ
อันใดเกาะ
หมอที่แบบว่าขัวพริกแห้งได้ใช่นะ
นะ
จัก
ก็กินละ
น้ำเบิดแหละ
เอาน้ำเบิดเอาใส่ปาก
หน้าบ้าน
เออพ่อแหละแต่พ่อมี
จุดนี้
อันนี้มันคือหยัง
อิหยังวะ บี
ดีบ่
บี บี
ฮะ
แม่นบ่วะ
เพียวแม่นบ่
เออบ่ผิด
แต่แต่ อ้วนเนาะเราเนาะคน มีหุ่นแม่หันเนาะ อายุลงยูทูบ
ไม่ได้กินนะแต่ต้อง
อืม
ต้องทาน
ที่ไทยพ่อเฒ่าไม่เฒ่ากิน
ยา ยาหกดู แล้วแม่ซื้อน้ำขวดอันนั้นนี่
เจ้าซื้อโลเท่าใด
อีดีอยู่แต่ว่าดี
สามร้อย
นั่นมันก็พอดีตั่ว ข้อยไปซื้อสองร้อยแปดบ่
อันนี้บีมันนี่แถมให้ อ้อมกับอ้อมเนื้อติดมันนะพองบ่ได้เอาเนื้อติดมันมาเนี่ยแต่เนื้อสันมาเนี่ยนี่
เออหันนะ
คำคำว่ามันสิก้อยให้พร้อมกับเอาก้อย
เออ ก้อยไปจังก้อย
แรงแรงก้อย
นะ
ตับเด้ ตับหวาน
บ่
เบื่อได้ไหมไม่ตามพริกครับ พริกอันนี้เผ็ดป่ะแม่
ตัดออกก็ได้
มันหน่อยโพดได้เนาะ
เพราะอะไรปะ
เอาคือว่ามันเป็นหัวผูก
พออยู่
ยังเจ้า เตรียมผักบ่ ผักใส่ผักปลายเนาะ
เขามีทางที่เดือดเนาะ
โอ้ดำที่กระดกกระเดีย โอ้คือเปล่าใส่น้ำเหรอวะ ใกล้แล้วพี่น้อง แล้วแล้วอ่อมซีน ฝีมือเสื้อไผ่ สะไผ่ลาว ยกขึ้นมา
ไป
เอาที่ได้รูปให้
เออเอาถ่ายไปเถอะ
มาพ่อกินข้าว
เก็บกวาดแล้วแหละพี่น้อง มื้อแลงจังสิจัดห้อง เด้นอน นอนอยู่หันแหละ วันนี้มันร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้ง มื้อแลงจังสิจัดพากันนอนเทิงมื้อแลงสองคน แล้วแล้วก็ ซ่อมแซมบ้าน เฮ็ดไฟต่อพี่น้อง มื้อแรกเลย มันเบิดไฟแล้วบ่
ง่ายมันง่ายมาอยู่พี่
มามื้อแรกก็จัดงานเลยพี่น้องเอ้ย เดินไฟ เดินไฟให้แม่กับพ่อใหม่ นี่ อันเก่ามันมันเก่าแล้ว
เอ้า จับน็อตเลยเนี่ย
มันเก่าแล้วเลยเปลี่ยนใหม่มันหลายปีแล้ว
มาอีกตัวนึงแล้ว
อยู่ไส
อันนี้
อ่ะ
ยาวโหด มีตัวสั่นอยู่มันถุง อ่าถุง
ตุ้งตัวนี้นี่บ่
ถุงกันถุงกัน
อ่ะ เปลี่ยนไฟใหม่ ไฟมันบ่สว่างแล้วมันก็เก่าเบิดละพี่น้องเอ้ย กักโตวอยู่บ้าน ไปไสบ่ได้เด้อพี่น้องสิบสี่มื้อพู้น มื้อเช้านี่ก็มีหมอมาตรวจไข้ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ หม้องนี้เจ้าของก็สิเอาไฟมาแบบบ่ บ่
อ่า
ตัวนั้นก็เอาไฟไปเบื้องนั้นอีกว่ะ
เออ
เตรียมพี่น้อง เฮ็ดงาน ปลั๊กไฟ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิให้พี่น้องเบิ่งรอบๆบ้าน มื้อนี้ก็เบิ่งแค่นี้ไปก่อนเนาะ คลิปเราก็ยาวเติบแหละ พอแล้วเนาะ เจ้าของเนาะ ฝากคลิปแหน่
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้แน่พี่น้องสิบสี่มื้อครับบ่ได้ออกไปไสมื้อนี้ เดี๋ยวออกไปสิรีวิวบ้านให้เบิ่งพี่น้อง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ